พี่ว่าบานหาใครอ่ะ
หาสายป่าน
สายป่านอยู่ไหนอ่ะ
ให้ป่านอยู่ไหนไม่รู้สายป่านเข้าไปในป่า
อ่ะลองเรียกสายป่าน
สายป่านไม่รู้อยู่ไหน
เรียกสายป่านสายป่าน
너에게 자꾸 돌아가.
จริงๆแบบว่านี่รู้สึกว่ากับแชมพูอ่ะเหมือนพี่เป็นคนแบบ ไปชอบน้องเองอะไรเงี้ยมากกว่าก็เลยเล่าให้ฟังนะคะทุกคนก็คือไลฟ์เนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบที่แบบน้องๆแบบชอบรุ่นพี่ใช่ไหมอันนี้ก็คือพี่อะ request เองเลยนะ
เสียงหลงแล้วพี่
เราคุยกับน้องคือเสียงสองเสียงสามนะแล้วตัดภาพมาเวลาคุยกับเราก็คือ
แบบพี่คุยกับจังจังแต่ยังไง
เราคุยกับน้องเราคุยกับน้องชมพูเราคุยกับน้องชมพู
ชมพูค่ะเป็นไงคะ ลงมาหาพี่ได้นะคะมีเลี้ยงข้าวนะคะ
ที่ BNK แล้วฮะนิกกี้ด้วยเนี่ยนิกกี้ก็น้องเล็กนะ
นิกกี้เคยน่ารักกับพี่ไหมนิกกี้อ่ะพี่มินเต้นท่านี้ผิดนะ ไม่นิกกี้ก็น่ารักแต่นิกกี้เขาจะไม่ได้ feel แบบตะมุไงเขาเป็นแบบเขาเหมือนเพื่อนเราแล้วเนี่ยทุกวันนี้นิกกี้อ่ะ พี่เมน blocking นี้ไม่ใช่นะ
ใครพี่ใครน้องหนูกับนิกกี้อ่ะทุกวันเนี้ย
พี่แบบนิกกี้โทษพี่ผิดเองอ่ะ
Sorry
น่ารักน่ารักพี่รู้สึกดีที่แบบมีนิกกี้เป็นเพื่อนคนนึงอ่ะเข้าใจปะเหมือนรุ่นเดียวกัน
คือทุกคนตอนนั้นหนูแบบนั่งติวอยู่ใช่ไหมแล้วก็แบบ ไม่ใช่นั่งติวดินอนติวแล้วก็แบบ มันแบบด้วยความง่วงอ่ะทุกคนแล้วหนูก็แบบตอนแรกกะจะงีบแป๊บนึงสรุปว่ายาวเลยก็คือไม่ได้ อาบน้ำแต่ตอนเช้าหนูอาบทุกคนหนูตื่นมาอาบ แล้วถ้าปีเปอร์ไม่อาบน้ำพี่จะตินไปอาบให้ไหม
ไม่
แต่ว่าถ้าปีเปอร์ถ้าเป็นพี่พิมพ์ได้นะ ไม่ไหวจริงๆเลยไม่ได้จริงๆน่ากลัวพี่ลาตินน่ากลัว
ทุกคนแล้ววันเนี้ยหนูอ่ะ ก็มีสิ่งที่เรียกว่า ผักอบกรอบ นี่นะคะทุกคนเนยไลฟ์อยู่ไม่ทักเนยเหรอทักยังไงคะ Say hello เพื่อนบ้าน Say hello เพื่อนบ้านในแอปพลิเคชันI am 48เนย hello สวัสดี ไลฟ์เหมือนกันเลยนะเดี๋ยวแฟนคลับไปบอกให้โอเคทักทายแล้วนะ <laughs> บอกว่าพี่มินกินผักด้วยนะพี่มินกินเยอะมากเลยน้องเนยต้องหัดกินผักบ้างนะ <laughs> ถ้าน้องเนยกินผักแล้วน้องเนยจะเป็นเด็กดีนะคะ <laughs> น้องเนยไม่กินผักแล้วน่ารักไหมคะน่ารักอยู่ดีค่ะแต่คนอื่นไม่น่ารักนะคะถ้าไม่กินผัก <laughs> พี่ไม่กินผักอ่ะมันไม่อร่อยทำไมเธอเป็นคนแบบนี้ล่ะทำไมเธอเป็นเด็กไม่ดีถ้ากินไม่กินผักเธอก็ไม่อื้อนะระบบขับถ่ายก็ไม่ดีร่างกายเธอก็ขาดวิตามินที่ต้องการนะแล้วเธอก็แบบว่า เธอก็จะอ้วนนะเพราะว่าเธอกินแต่สิ่งที่อ้วนเธอไม่ยอมกินผักเธอนิสัยไม่ดี แต่ถ้าเนยไม่กินผักอ๋อไม่เป็นไรเนยก็ออกกำลังกายอยู่แล้วน้องเนยอยากกินหรือไม่อยากกินก็แล้วแต่เลยทำยังไงก็ได้ <laughs> 2มาตรฐานใช่ค่ะหนูมีเป็น10มาตรฐานเลยค่ะ <laughs>
เพื่อนโกรธเพราะไม่ยอมไปเข้าห้องน้ำเป็นเพื่อนขอแบบคำปรึกษาหน่อยค่ะ
สำหรับหนูนะ
เออ
ถ้าเธอ โกรธเราเพราะว่าเราไม่ไปเข้าห้องน้ำด้วยจ้างเราดิ เอาตังมาเอาตังมารอบละ5 บาท2 บาท3 บาท
รวยชัดชัดรวยแบบ high def รวยทุกอนูตั้งแต่หูยันเล็บ
ถ้าสมมติพี่ออนแบบจะให้ไปเข้าห้องน้ำเป็นเพื่อนจะคิดเงินพี่ออนไหม
โอ้ไปให้ตลอดชีวิตเลยค่ะ
น่าพี่ลีนาแบบ หน้าพี่ลีนาแบบ
ระวังไม่เข้าอยู่ในห้องน้ำ
หน้าพี่ลีนาเหมือนไส้แรงมาก
อุ๊ย เอาตกใจนึกว่าทำพัง
เอาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เป็นไรหรอกพี่ไม่ด่าฉันหรอก
ทุกคน คือแบบพิมพ์ แบบพิมพ์เอ็นดูโป้มากเอ็นดูขนาดที่แบบ
ฉัน
อยากจะคลอดโป้ออกมาเองอะ
ฉันเถียงอะไรไปอะได้ลูก
ได้ลูกได้
ได้หมดเลยได้
ขนาดวันนั้น โป้มันเล่นเกมหรืออะไรสักอย่างแล้วแบบว่า ตอนนั้นน่าจะไม่มีสติแบบกำลังโฟกัสกับเกมอยู่แล้วพิมพ์หันไปพูดดีๆด้วยแล้วโป้เมิน
อ๋อใช่ใช่
แล้วพิมพ์หันมา
ไม่ฟังใครเลยแบบเมิน
แล้วพิมพ์หันมา เป็นหนูอ่ะก็ทุกคนก็จะรู้ว่าถ้าเป็นลาตินหรือเป็นเจเจก็คงจะแบบโวยวายและแบบ
ทำไมไม่ตอบ
ฟังหน่อยได้ไหมฟังฉันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถ้าเป็นผัด
50แล้ว
โอ๊ยตกใจ ส่วนพิมพ์ก็จะแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรป้อเล่นเกมอยู่ ทุกคนก็ทำหน้าแบบ
แล้วทุกคนก็หันมาด่าหนูกันหมด
ไอ้ป้อ
พี่ขอโทษใส่หูฟังดังเกิน
ใช่ พิมพ์ spoil โป้มากเลยทุกคนไปดุพิมพ์ให้หน่อยสิพวกหนูว่าอะไร
วันนี้ พี่พิมพ์เขาหิวแต่ว่าเขาไม่มีตังค์แล้วแบบว่าเอาตังค์ไป เปย์คนอื่นหมดแล้ว
คิดดูเห็นพิมพ์เป็นอะไรอะทุกคนดูโป้ดิ
ไม่แค่พูดลอยๆแล้วแบบ พี่เลี้ยงไหม
ไม่การที่เจาะจงชื่อว่าพี่พิมพ์หิวเนี่ยไม่พูดไม่เรียกว่าพูดลอยๆ
พูดเฉยๆพิมพ์ก็แบบ ไม่เป็นไรโป้เดี๋ยวพี่เลี้ยง ก็บอก
แถวบ้านเรียกเลวอะ
นี่แล้วฉันอยู่ในศาสนาพี่พิมพ์
ลัทธิ
พี่พิมพ์อ่ะฉันอยู่ในนั้น
ใช่ไหมเหมือนเขากิ๊กกันอยู่เขากิ๊กกัน
ไม่ได้กิ๊กกันค่ะ
เขากิ๊กกันอยู่
ไม่ได้กิ๊กกันเลย แต่ความรักของเรามันแค่ยิ่งใหญ่กว่าของพวกแกแค่นั้นเอง ขนาดแข่งเกม couple mode นะอยากจะบอกว่า <laughs> ความรักมันหอมหวานมากใช่ไหมลาติน
แกคอยดูยูนิคอร์นก็จะสู้กับเพกาซัสได้แน่นอน
ก็โทรมาจุ๊บจุ๊บ say hello ในจุ๊บจุ๊บใจมันเต้นดังตุ๊บตุ๊บคิดถึงจังเลย
อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจ ลองรักด้วยหัวใจ
ตกลงว่าเธอนั้นรักฉัน หรือมันแค่ขำขำ